เท่ากันทิ้งเกียรติทิ้งศักดิ์ศรีทิ้งอะไรไว้ข้างนอกเหลือเท่ากันแต่ความเป็นจริงอ่ะ มันไม่เท่ากันหรอก
เออ
มันไม่เท่ากันหรอก
อืมอืม
มันมันไม่เท่ากันหรอกคือว่า <coughs> อย่างอย่างสมมติอ่ะอย่างคน ที่เข้าคุกไป เขามีญาติมีพี่น้องข้างนอกคอยเอ่ออุปการะ
อืม
พวกนี้เขาก็คือว่าถ้าแบบเอาแบบญาติถึงถึงจริงๆนะ
อืม
แบบถึงถึงจริงๆนะเขา เขาจะมีอ่าเขาจะมีไอ้นี่เขาเรียกว่าสมเด็จ
สมเด็จ
สมเด็จคือคือไอ้ต้องถึงจริงๆ
เออ
ถึงจริงเขาคุณเป็นสมเด็จเนี่ยญาติถึงจริงคุณก็ชีวิตในคุกคุณก็จะราบรื่นหน่อย
อืม
ก็คือคือจะสบายกว่าคนอื่นเขาพอสมควรเพราะว่าคุณไม่ต้องดิ้นรนไง
อืม อื
คุณไม่ต้องดิ้นรนคือญาติคุณดิ้นให้คุณ
ม อ่า
ทุกช่องทางญาติคุณดิ้นคุณไม่ต้องดิ้นคุณอยู่เฉยๆเลยคุณมีหน้าที่ติดคุกอย่างเดียวอะไรเงี้ย พอคุณเข้าไปแล้วเนี่ยถ้าในถ้าสมมติคุณเป็นสมเด็จเนี่ย
อืม
คุณก็จะต้องโดนล้อม
อืม
ล้อมในที่นี้ถ้าคุณสมเด็จคุณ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 ฉลาดหน่อยเนี่ย